วันนี้นะคะยุพามาชมนะคะ ก่อนที่จะส่งรถให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวมารีวิวคร่าวๆให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Mirage รุ่น Smart นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลย ซึ่งราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นสี ยู ยี่สิบแปด สีเทาใหม่นะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวท็อปด้านหน้าก็จะมีสังเกตว่าความแตกต่างตัวท็อปกับตัวเริ่มต้นเนี่ยแตกต่างกันยังไง ก็คือกระจังหน้าเขาจะมีสีเส้นสีแดงแบบนี้นะคะ ตัดสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวท็อปของ Mirage จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือตัวท็อปคือได้ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วอยู่แล้วนะคะ นี่สวยๆลายสวยๆแบบนี้เลยตัด two-tone แบบนี้เลยค่ะ ตัวท็อปนะคะก็จะมีมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้ารถล็อกกระจกมองข้างจะหุบนะคะ ถ้ารถไม่ได้ล็อกก็คือจะกางไว้แบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างก็คือเราติดตั้งคิ้วกันสาดสี่ชิ้นให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงลูกค้าก็แจ้งได้ว่าจะติดกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เรารับประกันให้ เจ็ด ปีนะคะ สำหรับฟังก์ชันด้านข้างนี้นะคะ เป็นกุญแจ เค โอ เอส นะคะ สามารถกดปลดล็อกล็อกรถได้ คันนี้ติดตั้งมาพร้อมกับชีพฉลามนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้มากับตัวรถอยู่แล้วถ้าเป็นตัวท็อปนะคะ ก็สปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ มีกุญแจ เค โอ เอส ด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีกเราติดตั้งฟังก์ชันเสริมให้กับลูกค้านะคะ เป็นเซ็นเซอร์สองจุดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราตัวนี้มากับฟังก์ชันตัวรถอยู่แล้วนะคะ เป็นในส่วนของพรม หก ดี ที่เราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ห้องโดยสารกว้างขวางมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ปรับราบได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการ Mirage ตัว Smart ตัวท็อปแบบนี้นะคะ สีสวยๆแบบนี้เลย ก็เป็นโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์ต่ำ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ออกรถได้เลยนะคะ ผ่อนงวดละ เจ็ดพัน กว่าบาท ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามอยู่เข้ามาได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ หรือโทรเบอร์ติดต่ออยู่ได้โดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ